สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Peter Boat มาอัปเดตข่าวกันนะครับ วันนี้วันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อัปเดตเรื่องของโฟฟาน่า โอบาเมยอง แล้วก็กอร์ดอนกันต่อนะครับ ซึ่งโฟฟาน่าเหลือแค่รอประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้น แล้วก็คืนนี้มีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับ เชลซีจะบุกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตัน เดี๋ยวมาปรีวิวกันนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนละกันครับ เริ่มจากนี่เลยครับ ทัวร์ดูบอลที่อังกฤษกับปีเตอร์โบ๊ทน้องเอิญแล้วก็กันตัวหน้าไปชมบิ๊กแมตช์สองคู่นะครับ ช่วงเดือนตุลาคมนี้ใครสนใจ inbox มาสอบถามรายละเอียดได้ที่ Facebook Fanpage เลยนะครับ เหลือแค่ สอง ที่นั่งเท่านั้นในตอนนี้นะครับ ขอบคุณนี่ด้วยนะครับ ทางคอลล่าแอควิตามินลดสิวสูตรแพทย์ช่วยจัดการปัญหาสิวจากภายใน ไม่ว่าจะเป็นสิวฮอร์โมน สิวอุดตัน ผิวหน้ามันก็ช่วยได้ ตัวนี้เม็ดเดียวลดสิวได้ทั้งตัวปลอดภัยมีอย.มีฮาลาลด้วยนะครับ สนใจสั่งซื้อสแกน คิว อาร์ Code ด้านบน หรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างก็ได้ บอกว่ามาจากช่องของ Peter Boat มีโปรโมชั่นพิเศษมอบให้ด้วยนะครับขอบคุณ Singha world of Football ครับ สปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของช่องปีเตอร์โบ๊ทแล้วก็ของสโมสรเชลซี ไปกดไลค์แฟนเพจกันได้มีคอนเทนต์มาฝากเพียบ ไม่ว่าจะเป็นบอลไทยหรือว่าบอลนอก ฝาก Singha world of Football เอาไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณ Suzuki Swift Power Your Up ครับ Sport Eco Car เต็มพลังเครื่องยนต์หัวฉีดคู่ Dual Jet และแพลตฟอร์ม Heartect เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ ตอกย้ำความนิยมครับ ยอดขายในไทยกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คันแล้ว ไปทดสอบด้วยตัวคุณเองกันได้เลยที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศนะครับขอบคุณยาแก้ไอตาขันตีครับ กับสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองแก้กรดไหลย้อน ขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อย อยู่กับช่องปีเตอร์โบ๊ทมายาวนานกว่า สาม ปีเข้าสู่ปีที่ สี่ แล้วใช้ดีจริงๆบอกต่อ ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ โอเค มาเริ่มข่าวสารกันนะครับ วันนี้ก็จะหนักๆไปที่โฟฟาน่า กอร์ดอน แล้วก็โอบาเมยองนะครับ ซึ่งทั้ง สาม ข่าวนี้มาจากเดวิดออนสตีนนะครับ tier หนึ่งจาก The Athletic ยู เค เอาแอนโทนีกอร์ดอนก่อนละกันนะครับแอนโทนีกอร์ดอนเนี่ยเดวิดออนสตีนบอกว่าตอนนี้ถ้าเกิดจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะ ถือว่ามีโอกาสน้อยครับที่กอร์ดอนปีกของเอเวอร์ตันจะได้ย้ายมาอยู่กับเชลซี เหตุผลหลักก็คือคุยค่าตัวกันยังไม่ได้นะครับ น่าจะเป็นในมุมที่ทางเชลซีก็มองว่าเอเวอร์ตันเรียกราคาแพงเกินไป ไม่ไม่ค่อยรู้สึกว่าคุ้มสักเท่าไหร่ ซึ่งข้อเสนอล่าสุดที่สื่อดังๆเขาเคยรายงานกันก็คือเงินต้น ห้าสิบ ล้านปอนด์แล้วก็ add-on สิบ ล้านปอนด์การที่เชลซียื่นไปเนี่ยนั่นหมายความว่าเชลซีพร้อมจ่ายใน rate เท่านี้ แต่การที่ยังบรรลุข้อตกลงไม่ได้กันสักทีเนี่ยนั่นหมายความว่าบางทีเอเวอร์ตันอาจจะต้องการเงินมากกว่านั้นนะครับต้องการเงินมากกว่านั้นทำให้ยังตกลงกันไม่ได้ แล้วเชลซีก็รู้สึกว่าถ้าเอเวอร์ตัน จะเรียกแพงกว่านี้อีกเนี่ย มันก็สูงเกินไปนะครับ ซึ่งอันที่จริงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เคยอยากได้เหมือนกันมีมาสอบถามด้วย ก่อนจะเปลี่ยนไปล่าอันโตนีปีกของอาแจ็กซ์นะครับ ด้วยราคา หนึ่งร้อย ล้านยูโร หรือว่า แปดสิบห้า ล้านปอนด์นะครับ ก็ จากตอนแรกเปอร์เซ็นต์เหมือนจะสูงนะ เพราะว่าเรายังไม่เห็นท่าทีจากฝั่งผู้บริหารของเอเวอร์ตันจากบิลเคนไรท์ออกมาปฏิเสธอะไร แต่ถ้าเป็นเดวิดออนสตีนรายงาน ยังไงเราก็ต้องฟังครับ ซึ่งเขาบอกว่าเปอร์เซ็นต์น้อย ไม่ได้บอกว่าไม่มีโอกาสนะ ไม่ได้บอกว่าล้มดีลแล้ว แต่ใช้คำว่ามีโอกาสน้อยที่แอนโทนีกอร์ดอนจะย้ายมาอยู่กับเชลซี นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันต่อว่าจะยังไงนะครับ แล้วก็แฟรงค์แลมพาร์ดนี่ก็มีการให้สัมภาษณ์สุดฤทธิ์เลยนะว่าเฮ้ยบางทีการอยู่ต่อเนี่ย มันอาจจะดีก็ได้นะกอร์ดอนนะ คือแลมพาร์ดก็เปรียบเปยว่า อ่าตอนที่เขาอยู่กับเชลซีเคยเกือบจะได้ย้ายไปอยู่กับอินเตอร์มิลานแล้ว แต่สุดท้ายเปลี่ยนใจอยู่กับเชลซีต่อแล้วสุดท้ายนั่นคือการตัดสินใจที่ดีที่สุดในอาชีพของเขาแลมพาร์ดก็จะสื่อว่าบางทีการอยู่ต่อมันก็ดีก็ได้ เออเขาก็กล่อมเพื่อรั้งนักเตะของตัวเองเต็มที่นะครับ ดูกันไปต่อนะสำหรับดีลนี้นะครับแอนโทนีกอร์ดอนยังไม่ได้ล้มแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างน้อยนะครับ จากตอนแรกเนี่ย มันไปถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ พอข่าวออกมาแบบนี้มันก็ต้องต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถูกไหมครับ นอกจากนี้ครับออนสตีนยังพูดถึงแก๊งดาวรุ่งคนอื่นๆด้วยในข่าวนะครับ ก็มีการบอกว่าคอนเนอร์กาลาเกอร์ กับคริสเตียนพูลิซิกเนี่ยน่าจะได้อยู่กับเชลซีต่อไป ยกเว้นจะมีข้อเสนอที่ดีแบบปฏิเสธได้ยากยื่นเข้ามา อาร์มันโดโบรยาก็คาดว่าจะได้รับโอกาสในทีมชุดใหญ่ แม้เชลซีกำลังมองหากองหน้าอยู่ก็ตาม ส่วนเจ้าหนูบิลลี่กิลมอร์เชลซีไม่อยากขายครับ ถ้าจะปล่อยก็คือปล่อยยืมตัวเท่านั้น แล้วก็ทีมที่จะยืมตัวต้องเป็นทีมในลีกสูงสุดเท่านั้นนะครับ มาดูโฟฟาน่ากันต่อนะครับเวสลีย์โฟฟาน่านะครับก็เดวิดออนสตีนบอกว่าหลังจากที่เชลซีตกลงค่าตัวโฟฟาน่ากับทางเลสเตอร์ได้แล้วในราคา เจ็ดสิบ ล้านปอนด์เนี่ย ล่าสุดนะครับเชลซีได้ให้นักเตะเดินทางไปตรวจร่างกายเพิ่มเติมที่สหรัฐอเมริกา ซึ่งต้องใช้เวลานิดหน่อยในกระบวนการนี้ถึงจะประกาศคว้าตัวอย่างเป็นทางการได้ สาเหตุที่ต้องไปสหรัฐเพราะอะไร เพราะว่านักเตะเคยได้รับบาดเจ็บหนักมาก่อนครับ ช่วงปรีซีซั่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนนั้นขาหักแล้วก็เจ็บหนักที่เอ็นข้อเท้าคือพร้อมกันเลยนะครับ ตอนปรีซีซั่นโดนเสียบ เจ็บหนักพักยาว เจ็ด เดือนนะครับ ซึ่งด้วยการที่ค่าตัวแพงครับ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ เชลซีก็อยากเช็คให้ชัวร์ว่าเฮ้ยไออาการบาดเจ็บครั้งนั้นเนี่ยมันจะไม่ส่งผลต่อการเล่นในระยะยาวใช่ไหม เลยต้องเอาไปตรวจร่างกายแบบละเอียดที่สหรัฐก่อนถึงจะเซ็นสัญญาได้ ส่วนในเรื่องเงื่อนไขส่วนตัวปิดไปนานแล้วครับ ตั้งแต่ปีมะโวนะครับนะก็ตกลงสัญญากันไว้แล้ว หก ปีนะครับ เมื่อวานนี้ยังไม่มีประกาศอะไรของเชลซีเกี่ยวกับโฟฟาน่าส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเพราะว่าเมื่อวานเป็น bank holiday ของที่อังกฤษกับเวลส์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเอาอัปเดตล่าสุดเนี่ยดูจากสิ่งที่ออนสตีนบอกว่า ช่วงเวลาการไปตรวจร่างกายที่สหรัฐ แล้วก็เซ็นสัญญาเนี่ยมันก็ประมาณ สองสาม วันเนี่ย ซึ่งข่าวนี้รายงานไปตั้งแต่เมื่อวาน เพราะฉะนั้นผมว่าก็ก็เข้าสู่ step เดิมนะ เร็วสุดก็คงประกาศวันนี้ถ้าตรวจร่างกายผ่าน ช้าสุดก็คิดว่าไม่น่าเกินพรุ่งนี้ เมื่อวานผมก็พูดแบบนี้แหละ แต่ว่าเมื่อวานเราไม่ทราบข้อมูลที่ว่ามันเป็น bank holiday นะครับ แต่ถ้าเอาตามนี้บินไปตรวจร่างกายที่สหรัฐ เร็วสุดก็วันนี้ช้าสุดก็ไม่ไม่ควรจะต้องเกินพรุ่งนี้ คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร ถ้าจะมีคงเป็นอย่างเดียวคือตรวจร่างกายไม่ผ่าน นะครับ แต่เปอร์เซ็นต์มันก็ไม่ได้เยอะไงนะครับ ภาวนาให้การตรวจร่างกายผ่านไปด้วยดีนะ เชื่อว่ากระบวนการแพทย์ที่เช็คแบบละเอียดนะครับ เพราะว่าที่อังกฤษก็มีตรวจไปก่อนแล้ว แล้วก็มีตรวจที่สหรัฐด้วยเนี่ย เรียกว่าเป็น double check เลยเนี่ย คิดคิดว่าถ้าเกิดตรวจละเอียดขนาดนี้ แล้วถ้าเกิดผ่านมันก็ไม่น่ามีปัญหาระยะยาว แล้วก็เชื่อว่าสโมสรคงไม่แบบเอาเงิน เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ไปจ่ายกับนักเตะที่มีประวัติที่จะเสี่ยงเจ็บหนักๆในอนาคตถูกไหมครับ ก็ต้องเช็คให้ละเอียดขอให้ทุกอย่างออกมาได้ดีนะ เพราะถ้าเกิดล่มดีลนี้อีกเนี่ย เดี๋ยวจะหากองหลังคนใหม่ไม่ทันนะ วันนี้วันที่ สามสิบ แล้วนะ <laughs> ซึ่งในคืนนี้นะครับ เจอกับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย ยังไงก็ไม่ทันแน่นอนนะครับเวสลีย์โฟฟาน่าเพราะว่ายังไม่ได้ประกาศ official แต่ว่าเกมกับเวสต์แฮมสัปดาห์นี้ช่วงช่วงวันเสาร์นี้ไม่แน่นะครับไม่แน่เหมือนกันในเกมเจอกับเวสต์แฮมก็เหลือแค่รอประกาศอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับโฟฟาน่าถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ก็ เก้าสิบ ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะ ค่าตัวตกลงแล้วค่าเหนื่อยตกลงแล้วมันเหลือแค่ตรวจร่างกายกับถ่ายรูปเปิดตัวนะครับก็ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หวังว่า ไอ้ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เรากักเอาไว้มันจะไม่เกิดขึ้นแล้วกันนะครับตอนนี้ต้องหากองหลังมาให้ทูเคิลหน่อยเพราะว่าเสียไปเยอะแล้วก็ถ้าได้มานี่คือถือว่าเป็นดีลกองหลังรายที่สองเองนะต่อจากคูลิบารีทั้งที่เราเสียคริสเซนเซนรูดิเกอร์มาลองซา ถูกไหมครับ อ่ะจากโฟฟาน่าที่เหลือแค่รอเปิดตัวนะครับไปดูโอบาเมยอง ปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองเนี่ยออนสตีนบอกว่า เชลซีเองก็เริ่มลังเลเหมือนกันนะคือไม่ได้ลังเลในในคุณภาพนักเตะแต่ลังเลในเรื่องของค่าตัวคือเชลซียื่นข้อเสนอให้พิจารณาล่าสุดก็คือสิบห้าล้านปอนด์ครับแต่ว่าก็ยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกับทางบาร์ซ่าได้เชลซีมองว่าโอบาเมยองก็สามสิบสามแล้วนะค่าเหนื่อยก็อยู่ในเกณฑ์สูงทำไม บาร์ซ่าถึงแบบยังเรียกค่าตัวแพงเกินความจำเป็นอีก เชลซีก็เลยแบบไม่อยากจ่ายแพงขนาดนั้น คือไม่ใช่ไม่เชื่อใจนักเตะ แต่มองว่าบาร์ซ่าก็เรียกในราคาที่สูงเกินไป อันนี้คือสิ่งที่ออนสตีนบอก ส่วนพวกแก๊งนักข่าวจากเทเลกราฟนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจสันเบิร์ด แซมดีน แล้วก็มีสายฟุตบอลสเปนในบาร์เซโลนาคนนี้ชื่อว่าแกรมคีรี เขาบอกว่าเชลซีก็ยังมีหวังแหละในการเซ็นโอบาเมยองแม้ว่าดีลนี้มันจะซับซ้อนมากๆ แล้วก็เมื่อสองวันก่อนนักเตะเจอกับเรื่องไม่ค่อยดีนะครับ ครอบครัวโดนโจรปล้น เหตุการณ์น่ากลัวมากนะครับ เกิดขึ้นต่อหน้าลูกๆของพวกเขาเลย ยังโชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับ ก็ก็เป็นกำลังใจให้โอบาเมยองในเรื่องนี้ด้วยนะ ขอให้ตำรวจจับให้ได้นะครับ เป็นที่เข้าใจกันว่าค่าเหนื่อยไม่มีปัญหา นักเตะเองก็อยากย้ายมาอยู่กับเชลซี แต่จนถึงตอนนี้บาร์ซ่าก็บอกเชลซี ยี่สิบห้าจุดหก ล้านปอนด์ นะครับ นี่คือตัวเลขที่บาร์ซ่าเขาเรียกร้อง ซึ่งเมื่อวานนี้ครับ โอบาเมยองได้มีการไปคุยกับโจนลาปาต้า ประธานสโมสรของบาร์ซ่าด้วยนะครับ แล้วก็แบบนักเตะก็หวังว่าเชลซีกับบาร์ซ่าเนี่ยจะบรรลุข้อตกลงกันโดยเร็วที่สุด ข้อมูลจากเทเลกราฟและออนสตีนตรงกันเป๊ะครับ บอกว่าข้อเสนอล่าสุดของเชลซีคือ สิบห้า ล้านปอนด์ เชลซีมองว่าไม่ควรแพงเกินไป ซึ่งเป็นที่เข้าใจว่าเชลซีก็มีเป้าหมายรองเหมือนกันนะครับ ก็คือให้ความสนใจวิลฟริดซาฮาของคริสตัลพาเลส แต่จนถึงตอนนี้เชลซีก็ยังไม่ได้ติดต่อกับทางพาเลสนะ ส่วนพาเลสก็สนใจนักเตะเชลซีคือคอนเนอร์กาลาเกอร์ มีข่าวว่าจะยื่นข้อเสนอ ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ให้เชลซีพิจารณา แต่ก็ยังไม่ได้ยื่นเข้ามานะครับ โอบาเมยองนี่ใช้คำว่า ค่าตัว อย่างน้อยๆนะครับ ผมว่ามันไม่ได้แย่เท่าดีลของกอร์ดอน ของกอร์ดอนเนี่ยมันเป็นข่าวเชิงลบเลย คือเชลซีมองว่ามันไม่ควร ไม่ควรต้องแพงขนาดนี้ แล้วออนสตีนใช้คำว่ามีเปอร์เซ็นต์น้อยเลย แต่ของโอบาเมยองเนี่ยแม้ส่วนต่างเนี่ยบาร์ซ่าขอ ยี่สิบห้า เชลซีจ่าย สิบห้า ส่วนต่างมันยังจะห่างกันถึง สิบ ล้านปอนด์ แต่จุดหนึ่งที่สื่อแต่ละสำนักรายงานตรงกันก็คือ เขาไม่ได้บอกว่ามีโอกาสล่ม เขาไม่ได้บอกว่าเปอร์เซ็นต์น้อยลง เขาแค่บอกว่าเชลซีก็ลังเลไม่อยากจ่ายแพงขนาดนั้น แต่เชลซีก็ยังจะเอาอยู่นะ คือพูดง่ายๆ น้ำหนักของเชลซีถ้ามองว่าใครเป็นลำดับความสำคัญมากกว่ากันระหว่างโอบาเมยองกับแอนโทนีกอร์ดอน เหมือนเชลซีก็มองโอบาเมยองเป็นลำดับความสำคัญที่ต้องเอาให้ได้มากกว่า นะครับ ก็ขอให้หาข้อสรุปกันได้ ควรจะต้องได้นะครับสำหรับโอบาเมยอง เพราะว่าเราเสียตีโมแวร์เนอร์ไป ก็ควรมีกองหน้าเข้ามาแทนที่สักคนหนึ่ง ถูกไหมครับ แล้วก็เอาจริงๆตำแหน่งปีกก็ควรต้องมีนะ ไม่ว่าจะไปออกที่กอร์ดอน ไม่ว่าจะไปออกที่วิลฟรีดซาฮา มันควรต้องมี เพราะอะไร เพราะว่าโอดอยนะครับ ไปถึงเยอรมันแล้วนะครับ เตรียมจะเซ็นสัญญากับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแล้ว ฮาคิมซีเยกก็ยังมีข่าวกับอาแจ็กซ์อย่างต่อเนื่องอยู่นะครับ เรียกว่าเรามีโอกาสเสียปีก หนึ่งถึงสอง คน แล้วถ้าเราไม่มีปีกคนใหม่เข้ามาเลยอ่ะ squad depth ของเรามันก็จะยวบนะครับ เพราะฉะนั้นควรเอามาสักคนหนึ่งนะ ซึ่งถ้าถามผมถ้ากอร์ดอนแพงไปก็เอาซาฮาก็ได้ ซาฮาเนี่ยเขาครบเลย ได้ครบทุกตำแหน่งเล่นปีกได้ เล่นกองหน้าได้ แล้วก็โอเค อายุการใช้งานมันอาจจะไม่ได้ยาวเท่ากอร์ดอนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ยี่สิบเก้า ย่าง สามสิบ แต่มันเป็นแพ็กเกจพร้อมใช้งานน่ะ คือประสบการณ์แน่นในพรีเมียร์ลีกมีนะครับ แล้วผมว่า หน่วยก้านก็ดีด้วยนะครับ เราไม่ได้รู้สึกสงสัยอะไรในตัวซาฮา คือเราก็ไม่ได้มองเขาเป็นนักเตะแบบระดับถึงขั้นเกรด A นะ แต่ผมว่าก็มองเป็นแบบ B บวกได้เข้ามาแล้วก็น่าจะช่วยเชลซีได้เหมือนกันสำหรับวิลฟริดซาฮานะครับ จากเรื่องของตัวรุกเรื่องของโอบาเมยองไปดูอีกยองหนึ่งครับ ก็คือเฟรงกี้เดยอง นะครับ เดยองเนี่ย เมื่อวานมีภาพยืนยันว่าเฟรงกี้เดยองเดินทางมาที่ลอนดอนนะ ซึ่งนักข่าวสเปนบอกว่ามางานแต่งดอนนี่ฟันเดอร์เบกแต่นักข่าวสกายบอกไม่ใช่ ไม่ใช่งานแต่งแค่มาพักผ่อนเฉยๆ ซึ่งไม่รู้ว่าใครแม่นกว่ากันนะครับฟาบริซิโอโรมาโน่ครับบอกว่าเดยองไปลอนดอนจริงเพื่อพักผ่อนนะครับหลังจากกุนซือชาบีเอนันเดสเปิดให้นักเตะได้หยุดพักผ่อนได้แหมเลือกเมืองถูกเหลือเกินนะฮะส่วนสถานการณ์ย้ายทีมตอนนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับอนาคตของเขาและไม่ได้มีการพูดคุยกับลิเวอร์พูลใดๆทั้งสิ้นตอนนี้นักเตะก็ยังอยากอยู่บาร์ซ่าต่อเหมือนเดิมแต่ก็ยังไม่เปลี่ยนความคิดนะคือต่อให้อยากอยู่ต่อแต่ก็ไม่ได้แบบอยากจะลดค่าเหนื่อยนะครับส่วนเดวิดออนสตีนจริงๆก็มีเขียนในข่าวของโอบาเมยองออนสตีนก็บอกว่าเชลซีพร้อมรอจนถึงวันสุดท้ายนะแต่ตอนนี้ใจนักเตะก็ยังเหมือนเดิมครับคืออยากอยู่กับบาร์ซ่าต่อนะครับก็คนเขาไม่ได้อยากมาอยู่กับเราแล้วก็ไปไปห้ามไปรั้งเขาไป กดดันเขาก็คงยากหน่อยครับซึ่งเราก็ต้องเคารพการตัดสินใจตรงนี้นะที่ว่าเฟรงกี้เดยองเขาเชียร์บาร์เซโลนามาตั้งแต่เด็กนะครับการที่เขาจะยังอยากอยู่กับสโมสรที่เขารักต่อไปก็เข้าใจกันได้ <laughs> แม้ว่าจะโดนบีบให้ลดค่าเหนื่อยก็ตามนะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับแต่คิดว่ายากนะครับกับ อย่างอย่างกอร์ดอนเนี่ยผมว่าเปอร์เซ็นต์ลดลงมาเหลือสัก สามสิบ สี่สิบ แต่อย่างโอบะอย่างเดยองเนี่ยผมว่า สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นนะครับโอกาสเพราะว่าวันนี้วันที่สามสิบแล้วอะถ้าดูตามเวลาประเทศไทยเนี่ยมันเหลือวันนี้วันเต็มๆอีกวันนึงแล้วก็สามสิบเอ็ด หนึ่ง สองประมาณเกือบเกือบสี่วันเองอะโอกาสจะเกิดดิวเดยองผมว่าค่อนข้างยาก เพราะถ้าเกิดบาร์ซ่าเสียเดยองเขาต้องไปเอาเบร์นาโดซิลวาแล้วซิตี้เหมือนตอนนี้เหมือนปิดประตูแล้วในการขายเบร์นาโดซิลวาผมว่ายาก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นสำหรับเฟรงกี้เดยองนะครับแต่คนนี้ไปแล้วครับรอสบาร์คลีย์ครับเมื่อวานนี้เชลซีประกาศยกเลิกสัญญานะครับซึ่งดูแล้วก็เป็น win-win situation นะครับก็คือ win-win ต่อทุกฝ่ายนะครับคือนักเตะก็สามารถหาทีมใหม่ได้และทีมที่จะได้ตัวเขาไม่ต้องเสียค่าตัวให้เชลซีพอไม่ต้องเสียค่าตัวให้เชลซีก็ทำให้บาร์คลีย์สามารถเรียกค่าเหนื่อยสูงๆกับทีมใหม่ได้ส่วนเชลซีแม้จะไม่ได้ค่าตัวแต่ก็ประหยัดค่าเหนื่อยไปเยอะครับลอสบาร์คลีย์เนี่ยสื่อบอกว่ารับค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์ นะครับ พูดง่ายๆ เชลซีไม่ได้ค่าตัว แต่เชลซีประหยัดค่าเหนื่อยไปได้ ปีละ ห้าจุดห้า ล้านปอนด์นะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ไม่น้อยนะครับ ก็ win-win ต่อทุกฝ่ายก็อวยพรให้บาร์คลีย์โชคดีแล้วกันนะครับอ่ะกับเชลซีอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ แต่ก็ผมว่าอย่างน้อยคุณเคยใส่เสื้อเชลซีและตอนคุณลงเล่นคุณก็ตั้งใจเต็มที่ เราไม่มีทางไปขับไล่ไปสาปแช่งอะไรคุณอยู่แล้ว ขออวยพรให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับรอสบาร์คลีย์ขออย่างเดียวเรื่องนอกสนามเบาๆบ้าง เพราะตอนอยู่เชลซีหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ไปไม่สุดนะ นอกสนามนี่แหละ โอ้โห เมายับ แล้วต้องให้คนมาหิ้วปีกอะไรยังบ่อย <laughs> เบาๆบ้าง โฟกัสกับฟุตบอลยังทันนะครับสำหรับรอสบาร์คลีย์นะครับ โชคดีนะครับ เรามาดูปรีวิวค่ำคืนนี้กันหน่อยดีกว่านะครับ เหมือนที่บอกครับแม่ อะไรจะเตะเร็วป่านนั้นนะครับ เพิ่งเตะไปเมื่อวันเสาร์ จริงๆมันก็ไม่ได้เตะเร็วเกินไปหรอกครับ เพราะว่าถ้ากลางสัปดาห์อังคารและเกมลีกเป็นเมื่อวันเสาร์มันก็เข้าใจได้แต่ว่าได้เวลาสุขภาพพังอยู่แล้วจ้า นะครับ คืนนี้เชลซีจะบุกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันนะครับ เตะตีหนึ่งสี่สิบห้าที่เซนต์แมรี่สเตเดียมนะครับ ไปเยือนนะครับ นัดล่าสุดเนี่ยเซาท์แฮมป์ตันแพ้แมนยูมาศูนย์ต่อหนึ่งนะครับ แพ้คาบ้านเลย ปัจจุบันอยู่อันดับ สิบสาม ของตารางคะแนนนะครับ มี สี่ แต้ม นะ สภาพทีมของกุนซือราฟฮัสเซอร์ฮุสเซลจะไม่มีแค่ติโน่ ลิฟราเมนโตเด็กเก่าเชลซีที่บาดเจ็บนะครับ ที่เหลือก็พร้อมลงสนามหมด ส่วนเชลซีครับ นัดล่าสุดก็โอ้โหปาฏิหาริย์เหมือนกันครับ ตัวน้อยกว่าแต่ชนะเลสเตอร์ได้ สองหนึ่ง เก็บเพิ่มเป็น เจ็ด แต้มขยับขึ้นมาอยู่อันดับ หก ของตารางคะแนน สภาพทีมกุนซือโทมัสทูเคิลจะไม่มีเอ็นโกโลกองเต้ที่พักอีกหนึ่งเดือน รวมถึงคอนเนอร์กาลาเกอร์ที่ติดโทษแบนจากการโดนใบเหลืองแดงนัดล่าสุด ยังดีครับ นัดนี้คาริดูคูริบารีพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้แล้ว รวมถึงมาเตโอโควาซิชก็น่าจะฟิตขึ้นนะครับ หลังจากเกมก่อนได้เล่นแค่ไม่กี่นาที เกร็ดที่น่าสนใจนะครับ สิบสาม นัดหลังสุดที่เชลซีเจอกับเซาท์แฮมป์ตัน นะครับ เซาท์แฮมป์ตันชนะเชลซีได้แค่หนึ่งนัดครับ ที่เหลือเสมอ สาม แล้วก็เป็นเชลซีชนะไปถึง เก้า ฤดูกาลล่าสุดเซาท์แฮมป์ตันแพ้คาบ้านไป ศูนย์หก นะครับ เหมือนแพ้ทางเชลซีอยู่เหมือนกัน เชลซีไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย แล้วก็ยิงประตูเกมเยือนได้ สิบเจ็ด ครั้งหลังสุดเลยนะ เป็นหนึ่งในสถิติยิงเกมเยือนทีมใดทีมหนึ่งนานที่สุดของประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกเลย ราฟ ฮัสเซอร์ฮุเซลครับ เจอกับโทมัสทูเคิลมา เจ็ด ครั้ง รวมตั้งแต่สมัยอยู่บุนเดสลีกาด้วย ปรากฏว่าชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แล้วก็เป็นทูเคิลชนะไปถึง ห้า ถ้านัดนี้เชลซีโดนใบแดงอีกจะเป็นครั้งแรกที่โดนใบแดง สาม นัดติดต่อกันนะครับ เมสันเมาส์ปีนี้ฟอร์มแย่นะครับ ออกสตาร์ทมา สี่ นัดเล่นไม่ดีเลย ยังไม่มีส่วนกับประตูเลย แต่ มีสถิติที่ดีเวลาเจอกับเซาท์แฮมป์ตัน สี่ นัดหลังสุดครับ สี่ แอสซิสต์ ยิงไป สี่ ขออภัย ยิงไป สี่ แล้วก็แอสซิสต์ไป หนึ่ง ถือว่ามีส่วนร่วม ห้า ประตูจาก สี่ นัดหลังสุด สเตอร์ลิงเองก็ถูกโฉลกเวลาเจอกับทางเซาท์แฮมป์ตันนะครับ มีส่วนร่วมไปแล้ว สิบเอ็ด ประตู ก็คือยิง เจ็ด แอสซิสต์ สี่ มีแค่เวสต์แฮมเท่านั้นครับที่สเตอร์ลิงถูกโฉลกกว่านะครับ เพราะว่าอ่าสเตอร์ลิงมีส่วนร่วม สิบสี่ ประตู ซึ่งเดี๋ยวนัดหน้าเชลซีเจอเวสต์แฮมนะครับ เออ ก็ขอให้สเตอร์ลิงกับปังๆหน่อยนะ กับเมสันเมาส์นะครับ ไปดูรายชื่อที่คาดหน่อยครับ จากเว็บไซต์ Who Score Who Score ให้เซาท์แฮมป์ตันเล่นแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ประตูเนี่ยเป็นบาซูนูนะครับ กองหลังเนี่ยก็มีพวกซาลิซู แล้วก็ผมอยากให้ดูคนนี้ครับ เซนเตอร์ตัวขวาเนี่ย อาเมลเบล่าคอชเชป นัดที่แล้วเจอแมนยูแม่งเล่นโคตรดี เล่นโคตรดี จังหวะกะจังหวะลูกกลางอากาศ เคลียร์บอลดี มงดี พาบอลเติมขึ้นมาเล่นเกมรุก ดี เอ้ยผมว่าน่าจับตามองเหมือนกันนะ คอชแชปเนี่ยผมดูนัดที่แล้วที่เจอแมนยูมันเล่นดีจริงๆนะครับ ส่วนคู่กองกลางก็เป็นลาเวียกับเจมส์วอร์ดพราวส์นะครับ ตัวรุกก็จะมีพวกอาริโบ เอลยูนูซี่ แล้วก็อาร์มสตรองนะครับ ส่วนกองหน้านี่ก็น่าจะเป็นเชอดัมส์นะครับ เชลซีจะมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับ หรือจะเป็น สี่ สี่ สอง ก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีนะครับ ก็ เมนดี้เฝ้าเสากองหลังมีคูคูเรย่า คูริบาลี ซิลวา ริสเจม ลอฟตัสชิกเป็นวิงแบ็กนะครับ คู่กลางเป็นโควาซิชกับจอร์จินโย ตัวรุกก็เซตเดิมครับ ฮาแวร์ตซ์ เมาส์ แล้วก็ราฮีม สเตอร์ลิง จริงๆก็มีโอกาสจัดเซตนี้แล้วผมว่าก็คงปรับ สอง แผนการเล่นระหว่างเกมอะเกมรับก็อาจจะเป็นหลัง ห้า แบบนี้แหละ แต่เกมรุกก็จะเป็นคูคูเรย่ากับริสเจมเป็นฟูลแบ็กแล้วก็ขยับเอาชีคขึ้นไปเป็นตัวรุกเยื้องขวา เมาส์มายืนตัวรุกเยื้องซ้าย แล้วก็ฮาแวร์ตซ์ยืนคู่กับสเตอร์ลิงเล่นเป็น สี่ สอง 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 หรือว่า สี่ สี่ สอง นะครับ อันนี้คือแผนของเชลซี อ่า ถ้าถามผม ผมว่าจุดหนึ่งที่เชลซีต้องระวังก็คือเซาท์แฮมป์ตันเล่นไม่ต่างกับลีดส์ยูไนเต็ดซึ่งลีดส์เราวันนั้นแพ้มา สามศูนย์ เราแพ้เกม pressing ของเขาที่เราแกะเกม press ของเขาไม่ได้นะครับ แล้วเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยผมจะบอกว่าเป็นหนึ่งในทีมที่สถิติการ pressing อยู่อันดับต้นๆของพรีเมียร์ลีกมาตลอดในยุคของกุนซือราฟฮัสเซลฮูเซลเพราะฉะนั้นถ้าอยากชนะเซาท์แฮมป์ตัน ไม่ต้องไปสนใจสถิติเก่าๆ มองแค่ปัจจุบัน ถ้าอยากชนะเขาคุณต้องแกะ press ให้ได้ ผมว่าเกมนี้โควาซิชสำคัญนะ ถ้าโควาซิชลงได้จะช่วยเชลซีได้เยอะ เพราะว่าถ้าเป็นโควาซิชลงเล่นเนี่ย เรื่องของการครองบอลตรงกลางสนามอ่ะ เราก็สบายใจได้นะครับ ถ้าเป็นคอนเนอร์กาลาเกอร์ก็จะเหนื่อยหน่อย เพราะว่าน้องแกะ press ไม่ค่อยเก่ง นะครับ จุดนี้คือจุดสำคัญนะครับ แล้วเซาท์แฮมป์ตันเป็นทีมที่เจอกับใครเขาไม่ค่อยอุดนะ เขาเปิดแลกและพื้นที่หลังหลังข้างหลังของเขาค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นวันนี้เชลซีต้องมีลูกวางบอลยาวบ้าง นะครับ ต้องมีการวางบอลยาวบ้าง จอร์จินโญ่ขอวางบอลยาวเหมือนตอนเจอนิวคาสเซิลหน่อยนะครับ ต้องมีวางบอลยาวบ้าง เพราะมันมีพื้นที่ใช้ความเร็วของสเตอร์ลิงให้เป็นประโยชน์และต้องคม ส่วนถ้าเกิดถามผมผมดูเซาท์แฮมป์ตันนัดที่แล้วอ่ะผมว่าคนอ่ะชมกองกลางคนหนึ่งของเขาเยอะคือเจมส์วอร์ดเพาคนชมอยู่แล้วแต่ว่านัดที่แล้วผมเห็นคนชมลาเวียเยอะนะคนนี้นะเนี่ยโรเมโอลาเวียเนี่ยคนนี้เพราะว่ารูปร่างดีเทคนิคดีแต่ผมดูอ่ะผมว่าลาเวียแกเก็บบอลไว้กับตัวนานมากเลยนะนัดที่เจอแมนยูอ่ะแล้วบางทีอ่ะไอ้ช็อตเลี้ยงสวยๆก็มีแต่พอบางทีเก็บบอลไว้กับตัวนานอ่ะโดนนักเตะแมนยูบีบ pressing อารมณ์เหมือนป็อกบาเวอร์ชัน downgrade อ่ะเออเวอร์ชันไม่เก่งเท่าอ่ะเพราะฉะนั้นผมว่า ถ้าเรารู้ว่านักเตะคนไหนชอบเก็บบอลไว้กับตัวนานๆออกบอลยากๆช้าๆเนี่ยต้องไปบีบต้องไป pressing นะไปแย่งบอลมาจากตำแหน่งตรงนั้นแล้วก็จู่โจมให้เร็วนะครับ ผมว่าเกมนี้ไม่ง่ายแล้วผมว่าก็มีโอกาสที่เชลซีจะเสียประตูอีกนะ WhoScored ให้เชลซีชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับสปอร์ตโมให้เชลซีเสมอ หนึ่งหนึ่ง นัดที่แล้วผมทายถูกว่า สองหนึ่ง แต่นัดนี้ อืม ผมให้สกอร์เดิมแล้วกัน ผมว่า อืม ผมให้ สองหนึ่ง เหมือนเดิมอ่ะ สองหนึ่ง เหมือนเดิม คิดว่าเชลซีเสียสักลูกหนึ่งนะครับแล้วก็น่าจะยิงได้นะครับถามว่ามีโอกาสเสมอไหมมีเพราะเหมือนที่ผมบอกผมว่าไม่ง่ายนะครับ การเจอเซาท์แฮมป์ตันที่เป็นทีมมหา pressing ถ้าวันไหนเขาเข้าฝักเนี่ยทีมคู่ต่อสู้เล่นยากมากนัดล่าสุดแมนยูก็เกือบเอาตัวไม่รอดเหมือนกันแต่ว่ายังดีที่แมนยูเขาก็เฉือนมาได้ หนึ่งศูนย์ ก็ขอให้เชลซีเอาแรงจูงใจ เอาเกมเลสเตอร์เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในการกระตุ้นฟอร์มการเล่นให้ได้ขอให้เฉือนแล้วกันนะครับคืนนี้ สองหนึ่ง นะครับเอาสามแต้มไว้ก่อนนะชั่วโมงนี้นะอย่าเพิ่งไปคาดหวังว่าจะยิงถล่มทลายนะครับอันนี้คือข่าวสารที่นำมาฝากวันนี้นะครับก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกครั้งทั้งยาแก้ไอตาขันตีกับสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองนะครับคอลาแอควิตามินลดสิวสูตรแพทย์มาจากช่องปีเตอร์โบ๊ทมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ Singha World of Football สปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของช่องปีเตอร์โบ๊ทแล้วก็ของสโมสรเชลซีรวมไปถึง Suzuki Swift Power You Up การันตียอดขายกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คัน ช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันเจอกันไลฟ์หลังเกมคืนนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย